พระนางสมุทชาอภิเษกกับพญานาค นาคมานพทั้งสี่ทูลว่า ข้าพระเจ้าเป็นราชทูตของพญานาคราช อันมีพระนามว่าทตรส อันมีพระนามว่าทตรส ผู้เป็นบุตรของพระยาวรุณนาคราช ผู้มีฤทธิ์เกิดภายใต้แม่น้ำยมุนา เต่าจิตตจุลราชทูตของพระองค์ทูลแก่พญานาคของเราว่า พระองค์จะพระราชทานพระราชธิดานามว่าพระนางสมุทชาให้เป็นบาทบริจาริกา แด่พระราชาของข้าพเจ้า พระราชาตรัสว่า วิวาหมงคลกับพวกนาคอันมีกบเป็นภักษาหาร พวกเราไม่เคยทำมาแต่การใดเลย พวกเราจะทำวิวาหะอันไม่สมควรนั้นอย่างไรได้ นาคมานพได้ฟังดังนั้นก็โกรธ ใคร่จะให้พระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนม์ด้วยลมหายใจของตนในที่นั้น แต่ยับยั้งชั่งใจไว้ด้วยเป็นโทษ จึงดำลงในดินที่ราชสำนัก กลับไปเฝ้าพระยาทัตรส นาคมานพทั้งสี่ทูลยุยงแก่พระยาทัตรสว่า พระเจ้าพรหมทัตด่าบริภาษพระองค์ ยกธิดาขึ้นข่มด้วยเมาต่อความเป็นชาติมนุษย์ พระยาทัตรสสั่งให้นาคทั้งปวงจงไปสู่เมืองพาราณสี แต่อย่าเบียดเบียนประทุษร้ายผู้ใด นาคทั้งหลายจงจำแลงกายให้ใหญ่ ห้อยหัวในสระทั้งหลายในทางรถ ขวางถนนบนต้นไม้ ตามซุ้มประตู ส่วนตัวเราจะจำแลงเป็นงูเผือกตัวใหญ่สีขาว ล้อมพาราณสีไว้ด้วยขนดหาง แผ่พังพานปกคลุมเมืองทั้งเมือง ยังความตกใจกลัวให้เกิดขึ้นแก่ชาวเมือง ส่วนนาคมานพทั้งสี่ตนสถิตอยู่เหนือพระเศียรของพระเจ้าพรหมทัต ชาวเมืองตื่นขึ้นมาเห็นนาคอยู่เต็มไปหมด ต่างตื่นตระหนกร้องไห้ นางสนมตื่นขึ้นเห็นนาคอยู่ในห้องมากมาย ต่างพากันร้องไห้ และทั้งหมดเดินทางมาเฝ้าพระราชา ต่างรำพันทูลว่า ขอพระองค์ผู้ทรงสมมุติเทพจงถวายพระราชธิดาพระนางสมุทชา แด่พระยาทัตรสนาคราชเสียเถิด ชีวิตทั้งปวงจะได้พ้นอันตราย พระราชาจึงเอ่ยว่า เราจะให้นางสมุทชาแก่พระยาทัตรส นาคทั้งหลายจึงถอยกลับทั้งหมด นาคมานพทั้งสี่เนรมิตนครดุจเทพนคร จัดส่งบรรณาการมาถวาย พระเจ้ากรุงพาราณสีรับไว้ ให้เหล่านาคกลับไปก่อน พระองค์เรียกพระธิดามาดูเทพนครเบื้องหน้า แล้วตรัสว่า เจ้าจักเป็นมเหสีแห่งพระยาทัตรสในนครนั้น จัดแจงให้พระนางสงสนาน แต่งองค์ทรงเครื่องนั่งพระวอ อันปิดมิดชิด อำมาตย์นำเข้าสู่เทพนครถวายพระธิดาแก่พระยาทัตรส แล้วนำทรัพย์ที่พญานาคให้เป็นอันมากกลับสู่กรุงพาราณสี พระยาทัตรสนาคราชให้พระนางสมุทชาขึ้นปราสาทบรรทมณยี่ผู้ทิพย์ก็หลับไป ให้นางนาคมานวิกาทั้งหลายแปลงเพศเป็นนางมนุษย์ ค่อมแคระรองบาทบริจาริกาแวดล้อมนางสมุทชา พระยาทัตรสนำพระนางกับนาคบริษัทอันตรธานไปปรากฏในนาคพิภพ เมื่อพระราชธิดาบรรทมตื่นเห็นเมืองสวยงามราวเมืองสวรรค์ พระนางถามนางค่อมว่า พระนครนี้ตกแต่งแล้วงดงามเกินเปรียบ มิใช่เมืองเรา เป็นเมืองของผู้ใดหรือ นางค่อมทูลว่า เป็นเมืองของพระราชสามีของพระนาง พระนางได้สมบัตินี้ด้วยความเป็นผู้มีบุญมาก พระยาทัตรสป่าวประกาศในนาคพิภพในระยะห้าโยชน์ ให้นาคทุกตนแปลงเป็นมนุษย์ พระนางจึงทรงชื่นชมอยู่ร่วมปิยสังวาสกับพระยาทัตรสในนาคพิภพนั้น ด้วยทรงสำคัญว่าเป็นโลกมนุษย์ด้วยประการฉะนี้